ถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่า เพื่อนพี่มันเจ้าชู้ อย่าเลยน้องไม่ดีหรอก คนคุยมันมีเป็นร้อย เตือนแล้วนะรีบถอยออก อย่าไปหลงรักมันเชียว ประเดี๋ยวก็เสียใจหรอก ถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่า เพื่อนพี่มันเจ้าชู้ อย่าเลยน้องไม่ดีหรอก คนคุยมันมีเป็นร้อย เตือนแล้วนะรีบถอยออก อย่าไปหลงรักมันเชียว ประเดี๋ยวก็เสียใจหรอก ลุคมันดูนิ่งๆ แต่จริงๆ มันเสือใหญ่ เห็นเงียบๆ แบบนี้แต่มันไม่น่าไว้ใจ ถ้าคิดจะรัก คิดจะชอบ หยุดเลยน้องให้คิดใหม่ แต่ถ้าเป็นพี่น้องไม่ต้องคิด พี่รับประกันน้องจะไม่เสียใจ เพราะพี่โคตรรักจริง ยังซิ่งยังบริสุทธิ์สดใส ถ้าน้องไม่เชื่อมาลองเป็นแฟนกับพี่ลองดูสักที ไม่ถึงหน้าพี่ลุคจะดูจน อย่าได้กังวลอย่าได้กลัวไป พี่เป็นสุภาพบุรุษที่สุด แต่เพื่อนพี่มันอันตราย เพื่อนพี่มันล่อน้อง ระวังเอาไว้น้อง อย่าได้สบตามอง ไม่ต้องไปคิดลองมัน